You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano ก็อยู่กับเว็บ uplay เจ็ดแปดเก้า นะเป็นเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับผมแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของรักกีธรรมในรอบเย็นนะมาก็ไม่ได้เจอกันมาประมาณ สองสาม วันแล้วนะก็พอดีเฮียไปเที่ยวพักผ่อนนะก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงเลยวันนี้ก็ได้มาทำคลิปไป เดี๋ยวเข้าไปแบบ เร็วๆเลยแล้วกันนะครับทุนสามร้อยห้าสิบสี่บาทนะ ก็ เดี๋ยวขอมาแบบว่า เช็คดวงสักหน่อยแล้วกันนะ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับคลิปกับช่องของเฮียด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อไปนะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่มรักที่ทำของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะก็แอดกันเข้ามาได้นะครับผมมาดูกันว่าวันนี้ทุนสามร้อยห้าสิบสี่บาทกับเกม แม่ค้าตลาดน้ำไทยจะเป็นยังไงนะครับผม จะรอดหรือจะร่วงครับผมเมื่อเช้านี้ก็ กำลังจะเล่นเล่นอยู่นะก็พอดีติดธุระอีกแล้วนะช่วงนี้ธุระก็เยอะนะใกล้ปีใหม่งานก็จะยุ่งๆหน่อยนะคุณดูนะ <laughs> ไม่มีเวลาเล่นเกมไม่มีเวลาหาทุนมาแจก ผู้ติดตามเลยเนี่ยเซ็งมากเลย เดี๋ยว เราไปปั่นก่อนดีกว่านะก็ เกม พวกนี้นะ เทคนิคมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะคุณดูนะมันต้องอาศัยแบบพึ่งดวงเลยนะ ดวงกับช่วงเวลานะครับผมบางทีบางคนก็มีช่วงเวลาก็เล่นแตกบ้างบางคนก็เล่นไม่แตกนะ มันแล้วแต่คนนะไม่ใช่ว่าจะเล่นแตกทุกคนนะคุณดูนะ ก็ถ้าวันไหนกดแล้วมันไม่จ่ายเลยหรือมันไม่อะไรเลยก็อย่าไปเล่นมันนะเลิกนะ ดีที่สุดนะคุณดูนะ แล้วก็สำหรับคนดูท่านไหนที่อยากให้เฮีย เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปเลยนะเดี๋ยวเฮียไปจัดให้ของทางค่าย pg นะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวเฮียจัดให้ทุกเกมเลยนะได้หมดนะถ้าสดชื่นนะ <laughs> แล้วก็ใส่เทคนิคมาด้วยยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่าจะได้ลองใช้เทคนิคของท่านผู้ชมทางบ้านดูบ้างนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ มา แตกนอกปะวะ อุ้ย เอาว่ะมะนาว มะนาวแถวแรก เฮ้ยอีเหี้ย scatter เข้าอ่ะ อีเหี้ยผมลุ้นมะนาวแต่ scatter เข้าผมงง อีเคเข้าเองนะเข้าเองนะปั่นไปสิบห้ารอบนะครับผมเข้ามาแล้วไป ลุ้นนะครับว่าจะเกลือหรือเปล่านี่แอบเสียวๆเกลืออยู่เหมือนกันนะ นี่ลุ้นให้มันเข้ายังไม่พอไม่ต้องลุ้นว่ามันอยากให้มันเกลืออีกโอ้โห งานหยาบเนี่ย สองสิบสวย ปลาหมึกปลาหมึกโอ้โห เสียดายปลาหมึกไม่เข้าว่ะ เฮ้ย เออมาดิ สิบโอ้โหได้ A ได้ K สิบต่อสิบได้สิบต่อนะอู้สิบยาวเลยอู้หู แต่มัน เสียอย่างเดียวนะคนดูมันเป็นตัวถูกนะ มันก็ เสียดายอย่างเดียวมันเป็นตัวถูกมันเลยได้น้อยหน่อยนะ สิบสิบต่อเนื่องมาคิวไหมมีคิวมาไหม เป็นผักมีคิวมาไหม ไม่มาโอ้โห เจ เออ อืม โอ้โห โหถ้าซื้อนี่ขาดทุนเลยนะเนี่ย ถ้าซื้อแบบไม้ละสามร้อยอะเบเซีย ขาดทุนก็ร้อยสองบาทอะร้อยหนึ่งบาทยี่สิบตังค์มา ไปต่อให้มัน จบๆไปคนดู ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่ได้มาเล่นเพื่อหวังกำไรมากนะครับคนดู เอาแค่ว่าพอดีแบบ เฮียไม่ได้เล่นมาสองสามวันนะพอดี ไป พักผ่อนมานะก็เลยอยากจะมาแค่ลองเล่นเช็คดวงเฉยๆนะเช็คดวงว่าไอ้ดวงเราแม่งดีอยู่เปล่า <laughs> แล้วก็พอดีมันกลับไม่ได้ทำคลิปลงหลายวันด้วยก็ถือโอกาสมาทำคลิปลงด้วยเลยแล้วกันนะแล้วก็มาเช็คดวงอีก ทีหนึ่งนะคุณดูนะ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับผมหรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะ นะท่านผู้ชมที่น่ารักของเฮียนะ ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะ ก็พอมีกำไรมานิดๆหน่อยๆนะคุณดูนะ อุ้ยมะนาวสวยได้วายเปลี่ยนเป็น เป็นเจได้ได้ตัวถูกอีกแล้วได้อะไรชมพู่ ปลาหมึก ชมพู่ เออชมพู่ผักมาอุ้ยทำไมในฟรีมึงไม่เข้าแบบนี้วะ ไอ้ห่าถ้าในฟรีเข้าแบบนี้นะแล้วเจอตัวคูณสิบคูณอะไรไปนะผมบอกเลยบันเทิงเนี่ย โอ้โห ฟรีมันไม่ไหลไปนี้นะถ้าไหลไปนี้นี่โหชอบผมยังชอบเลยไม่ได้ตัวคูณไง ยิ่งไหลยิ่งได้ตัวคูณนะ เปลี่ยนเป็น J โอ้โหจบไปเลย ในวงล้อแม่งมี J อยู่ตัวเดียวเหลืออีกสี่รอบหมุนนะครับผมสำหรับออโต้ห้าสิบรอบที่เรากดไป จบนี้เลยคือของจริงนะผมบอกเลยนะเดี๋ยวจบนี้ก่อน เราจะเริ่มทำการซื้อแล้วนะเราจะซื้อเลยนะ ซื้อให้ยับเลยนะคุณดูนะ หลังจากที่เราปั่นมาแล้วนะ ปั่นจนแล้วต่อไปก็ต้องซื้อเดี๋ยวต้องขยี้มันขยี้มันเข้าไป ไป จัดเลยแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลง เชโด สี่ตัวแล้วไม่มีห้ามีแตะห้าแตะหกมาเลยเหรอวะ สิบสองรอบหมุนก็คนดูนะ อืม โอ้โห โอเคสวยสิบ มะนาวเออได้มะนาวได้สิบโอ้โหวายมาปลาหมึกไหมตอนแรกอยากได้ปลาหมึกอยากได้ปลาหมึกอยากได้ปลาหมึกปลาหมึกมันดิปลาหมึกไม่มาว่ะคนดู อีเหี้ยโคตรเสียดายเลย ปลาหมึกมาได้วายต่อแล้วเนี่ย โอ้ยสัตว์เอ้ย มา เจสวย อือหือเอ มันไหลแบบนี้ดีนะมันได้ตัวคูณนะมันได้คูณเพิ่มเรื่อยๆนะ แล้วก็เราไปลุ้นแตกโป้งเดียวจบเลยจบชัย จบเลยแม่งว่าวเป็นสิบรอบไอ้เย็ดเค ไม้แรกครับขาดทุนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทไป ไม้เลยไหนๆมันก็เหลือทุนซื้อได้นะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าของพวกนี้มันไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับคุณดูนะทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเสมอนะครับผมแล้วก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่ได้แนะนำให้ทำตาม หรือเล่นตามนะครับผมเพราะว่าเฮียก็จะบ้าบ้องบ้องอย่างนี้แหละ มั่วๆตัวๆไป ไหนแตกก็ยิ้มหน่อยวันไหนวันไหนโดนแดดก็เศร้า <laughs> เฮ้ยโอ้โหคิวมาดิแถวแรกจะได้วายคิวมาโอ้โห เอสวย เจ็ดสิบห้า ไม้นี้แม่ง ผมนี่สตันไปเลยนะ เดี๋ยวขึ้นเบสแล้วก็ ปั่นเอานะหมดก็หมดนะครับผม โอ้ซื้อสองไม้เลี้ยสองไม้เลยคนดู เลิกซื้อแล้ว ง่วงเลยอ่ะถึงกับง่วงเนี่ยคนดูคิดดูอ่ะ เนี่ยอย่างตึง เบอเลย ไม่รู้จะไปทางไหนดีสัตว์เจอเจออย่างนี้ ไม้แรกนี่ขาดทุนน้อยไม่เป็นไรนะไม้สองอาจคิดว่าแบบเออยังไงก็ได้แต่ก็ได้คุณคุณคืนมา น่าจะได้มาเพราะได้ซื้ออีกสักไม้เอาวัดใจอะ แม่งก็คือได้ขาดทุนสองร้อยกว่าเลย มาครับ มาดูเบสแปดบาทว่าจะ โอเคหรือเปล่านะ เมื่อกี้ผมปั่นทุนอะไรผมโมโหผมเลยกดหมึกขึ้นเบสแล้วผมก็ปั่นเลยไม่ได้ดูว่าเหลือเท่าไหร่นะครับน่าจะร้อยกว่าบาทร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบหรือเปล่า มา scatter มาสองตัวลูกพ่อ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยลูกมามาเฮ้ยเห็นหลังแล้วป่ะเห็นหลังแถวที่สามเห็นหลังป่ะคุณดู ยัดเคยัดเคเข้าด้วยเบสแปดบาทเห็นหลังไว้บ่อยเมื่อกี้เนี่ย ต้องอย่างนี้ทำไมเบสสี่มันยากมันเย็นจ้ะ เจอเบสแปดเข้าไปแตกแตกหมื่นโชว์ดิ จะได้แจกยี่สิบรางวัลเนี่ย ถ้าแตกหมื่นผมแจกจริงนะ แต่แม่งไม่แตกไม่เคยแตกหมื่นเลยตั้งแต่ผมพูดว่าเมื่อก่อนผมแตกดีมากเลยนะแล้วคนนี้มีช่วงหนึ่งผมพูดว่าถ้าแตกหมื่นผมจะแจก ยี่สิบรางวัลนะรางวัลละหนึ่งร้อยบาท ตั้งแต่ผมพูดมาวันนั้นแม่งไม่เคยแตกเลย โอ้ย ไอ้เหี้ยวายโคตรเยอะ ชมพู่ แม่งขายชมพู่แถวแรกว่ะคนดู หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเอาเรื่องว่ะคนดู ยังเอาว่ะ เจ็ดรอบเยอะว่าวเยอะเยอะว่าวเยอะแตกพันหน่อยก็ดีมา เร็ว รอดว่ะคนดูรอดตายเว้ย รอดตายไม่พอมีกำไรด้วย กำไรห้าร้อย ว้าวๆแล้วดูทรงแล้วเนี่ย ไม่น่าปาก โอ้โหไม่น่าพูดปากกำไรห้าร้อยเลยได้กำไรห้าร้อยจริงๆเลย โอเคครับก็ ขอหยุดเลยนะพอเลยดีกว่าพอเลยนะเพราะว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรนะมันได้มาแล้วอ่ะผมว่าไปต่อยังไงก็หมดนะก็ เล่นแบบไม่โลภนะครับผมขอเลิกเลยแล้วกันนะพกทุนมาสามร้อยกว่าบาทนะสามร้อยเท่าไหร่จำไม่ได้แหละ สามร้อยหกสิบห้าหรือเปล่านะก็มีกำไรมาประมาณห้าร้อยนะก็ มากดเบทแปดบาทนะแล้วมันก็เข้าฟรีนะก็พอดีมีกำไรมาก็เลิกเลยแล้วกันนะเล่นแบบไม่โลภนะก็สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมคลิปเฮียและชอบนะครับเฮียฝากกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะแล้ววันนี้เฮียก็ต้องขอขอ แล้ววันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย